วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ ตัวนับชิ้นงานทำงานร่วมกับตัวสายพานลำเลียงนะครับ แนวคิดที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือจะเป็นระบบนับชิ้นงานบนสายพานลำเลียง โดยใช้ตัว photo sensor นะครับตัวนี้ สัญญาณจาก photo sensor จะถูกส่งไปยังตัว Digital Counter นะครับ ตัวนี้สามารถนับชิ้นงานตามที่เราตั้งไว้ได้นะครับ นับขึ้นนับลงได้นะครับ ตัวนี้เมื่อนับถึงค่าที่ต้องการแล้วเนี่ยจะสั่งให้สายพานหยุด หรือทำให้ตัว Tower Lamp ติดตามเงื่อนไขนี่ก็สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้ ก็ วิธีการใช้งานตัวนี้เราก็สามารถจะเอาตัวกล่องนี่นะครับ ติดอยู่ข้างๆกับตัว สายพานลำเลียงนะครับ แล้วก็มี photo sensor เมื่อชิ้นงานผ่าน นะครับ เมื่อชิ้นงานผ่าน ก็จะนับขึ้นนะครับ หรือนับลงตามที่ต้องการนะครับ เวลาถึงค่าที่กำหนดเราสามารถมากด reset ได้ที่หน้าตัวนี้นะครับ กด reset เป็น0นะครับ ตัวนี้ นะฮะ แต่ในกรณีที่ ตัวนับชิ้นงานห่างไกล จากตัวระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เราอยากเก็บข้อมูลเรา มีตัว ส่ง RS485 นะครับ เป็น wireless นะครับ ก็คือสัญญาณ ค่าข้อมูลการนับของชิ้นงานจะถูกส่งผ่าน RS485 นะครับ วิ่งมาที่ตัวโมดูล ไร้สายตัวนี้นะครับ ส่งเข้าไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ เราทำให้เราไม่ต้องเดินสาย เยอะมากขึ้นนะครับ ตัวนี้สามารถ นำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ เป็น ตัว 485 เป็น True Wireless นะครับ ตัวนี้ ก็ ประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายครับ ไม่ว่าชิ้นงานเล็กชิ้นงานใหญ่นะครับทำงานบน สายพานลำเลียงนะครับ ถูกวางบนชิ้นงานสายพานลำเลียงวิ่งเคลื่อนที่มาตัดผ่านเซ็นเซอร์นะครับ ทางลูกค้าก็สามารถจะติดตั้งตัวเซ็นเซอร์เข้าไปที่บริเวณนี้ แล้วก็เมื่อมีชิ้นงานผ่าน มันก็จะนับไปนะครับ เราสามารถปรับความไวของเซ็นเซอร์ได้ที่ท้ายของไอตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ ลองดูได้ ก็ สนใจจะนำระบบนับชิ้นงานตัวนี้ไปประยุกต์ใช้งานร่วมกับสายพานลำเลียงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ